พะยูนถือเป็นสัตว์น้ำชนิดแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตส พะยูนได้จัดอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่ง ลำดับที่ แปดสิบหก ของบัญชีไซเตส ซึ่งในประเทศไทยมีแหล่งที่พบพะยูนมากที่สุดคือ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง จังหวัดตรัง ที่มีระบบนิเวศและแหล่งอาหารอย่างหญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ของพะยูนในประเทศไทย โดยในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์พะยูนแห่งชาติ ตามมติคณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประชากรพะยูนและการดูแลพื้นที่ถิ่นอาศัยของพะยูน หนึ่งในสัตว์ป่าสงวนที่สำคัญของประเทศไทย